ถามจริงๆว่าเราดูกัชเบลเนี่ยเราเคยคิดไหมว่าเราต้องเสียน้ำตาให้ตัวละครที่ชื่อวัลแคนสามร้อย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องกัชเบลในวันนี้นะครับผมมาด้วยเรื่องของการสรุปเนื้อเรื่องของ มูฟวี่ สองนะครับผมซึ่งกัชเบลมีสอง movie หลักๆนะครับผมก็คือเป็นของปีศาจตัวที่หนึ่งร้อยหนึ่งที่ผมเคยทำไปก่อนหน้านี้แล้วก็ movie ที่สองนะครับผมจะเป็น movie ที่ชื่อว่าการบุกของเมกาวัลแคนครับผมอ่าซึ่งวัลแคนไม่ใช่ตัวอะไรไกลเลยนะครับเป็นหุ่นยนต์วัลแคนสามร้อยที่คิโยมาโระเนี่ยทำให้กับกัชเนาะซึ่งของใน movie นี้นะครับบอกเลยว่าตอนแรกคิดว่าโอ้โหมาเป็นแนว robot น่าจะเป็นแบบแนวแอคชั่นจ๋ารุนแรงอะไรขนาดนั้นหรือเปล่าแต่กัชเบลเขาก็ไม่ยอมให้เสียลายเซ็นของเขานะครับด้วยเนื้อเรื่องของ movie สองเนาะมันก็มี story ที่ถ้าเกิดว่าใครไปดูเต็มๆก็น่าจะเสียน้ำตาได้เหมือนกันนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเนื้อเรื่องโดยองค์รวมนะครับผมหยิบยกเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นใน movie นี้มาเล่าให้กับท่านผู้ชมฟังอย่างตัวละครหลักใน movie นี้คือ ดร เอ็ม ทู อย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวคิดว่าน่าจะมีคลิปเจาะรายละเอียดของเขาอีกทีนึงเหมือนตอนทำของสรุป movie หนึ่งแล้วก็มีทำแยกของ Wiseman มาอะไรประมาณนั้นครับซึ่งถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวผมก็จะพาไปพูดคุยกันทีละหัวข้อเลยนะครับซึ่งแต่ละหัวข้อผมก็ใส่ไว้ในแต่ละ time stamp แล้วนะครับก็ไล่เรียงดูกันไปได้เลยเนาะก่อนอื่นนะครับผมเราต้องมาเริ่มเปิด movie กันด้วยแผนร้ายของ ดร เอ็ม ทู ครับ ดร เอ็ม ทู เนี่ยใช้คำว่าเป็นตัวร้ายหลักของ movie นี้นะครับเขามีแผนการอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาอ่ะต้องการที่จะเอาตัวคิโยมาโระที่อยู่ในโลกมนุษย์เนี้ยไปเป็นคู่หูของเขาครับแล้วทีนี้ ดร เอ็ม ทู เนี่ยเขาจะมาจากอนาคตนะครับผมโดยการมาจากอนาคตของเขาเนี่ยเป็นโลกปีศาจในอนาคตเพราะที่จริงตัวตนของ ดร เอ็ม ทู นับว่าตัวของเขาเป็นปีศาจนะครับเขาเนี่ยใช้วิทยาการต่างๆของโลกปีศาจในการที่จะมายังโลกมนุษย์ยุคปัจจุบันนี้เพื่อที่จะเอาตัวคิโยมาโระไปเป็น partner เพราะว่าตัวเขาเองนะครับเรียกตัวเองว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะแล้วทีนี้เขาก็รู้ตัวตนรู้ข้อมูลของทากามิเนะคิโยมาโระว่าเป็นคนที่แบบชาญฉลาดมากๆเลยในโลกมนุษย์นะแล้วก็เป็นคนที่เป็นเจ้าของหนังสือของปีศาจที่ชื่อกัชเบลด้วยนะครับดร เอ็ม ทู เนี่ยดั้งเดิมแล้วเขาไม่ได้สนใจโลกภายนอกขนาดนั้นนะเขาแค่ต้องการตอบสนอง passion ของเขาส่วนหนึ่งก็คือการทำการวิจัยเกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์ในโลกปีศาจนะครับแล้วทีนี้เนี่ยในโลกยุคนั้นเขาก็ไปได้ข้อมูลอันนึงมาซึ่งเป็นข้อมูลของ item ชิ้นหนึ่งชื่อว่าวัลแคนสามร้อยที่ทากามิเนะคิโยมาโระเนี่ยเคยทำให้กับกัชเบลซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพอะไรบางอย่างนะดร เอ็ม ทู นะครับผมเขาได้ข้อมูลส่วนนี้มาเนาะเขาก็เลยเอามาสร้างกองทัพให้เป็นกองทัพเมกาวัลแคนครับผมซึ่งจำนวนเนี่ยน่าจะเป็นร้อยนะครับแล้วทีนี้เนี่ยเนื้อเรื่องมันก็จะตัดมาช่วงที่ว่าคิโยมาโระกัชแล้วก็พวกทีโอเมงูมิฟอร์โกเร่แคนโจเมซันบีม้าเหล็กสี่คู่นี้เขาก็ใช้ชีวิตในวันวันหนึ่งนะครับโดยที่ต้องบอกก่อนว่า movie เนี่ยถ้าดูจากไทม์ไลน์แล้วคาบเกี่ยวเนื้อเรื่องระหว่างช่วงฟาอุโดแน่ๆครับอาจจะเป็นหลังฟาอุโดเลยก็ได้หรืออาจจะเป็นก่อนนิดนึงอะไรแบบนี้เพราะว่าตัวม้าเหล็กมีการใช้มนต์ ดี โอ เอ็ม ยู ชูดุกให้เราเห็นในของ movie นี้ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้เป็นเนื้อเรื่องของช่วงซีซั่นสามของอนิเมะเนาะและทีนี้ทั้งสี่คู่ที่ก็ใช้ชีวิตกันไปเรื่อยเปื่อยแล้วคิโยมาโระกับกัชเนี่ยแหละครับคู่ที่จะมีความป่วนนิดนึงคือคิโยมาโระเนี่ยเขาจะไปเข้าค่ายกับเพื่อนที่ห้องเรียนเนาะแล้วกัชจะขอไปด้วยโดยที่เราจะเห็นกิมมิคอย่างหนึ่งว่า กัชเนี่ยเขามีไหว้สุสานของวอลแคนสามร้อย รุ่นหนึ่งกับรุ่นสองด้วยครับผมแม่งโคตรจริงจังนะครับคือมีรุ่นหนึ่งกับรุ่นสองที่มีเหตุการณ์ให้เขาต้องพังไปในก่อนหน้านี้นะครับมีโดนนาโอมิจังบี้บ้างนะครับแล้วก็มีช่วงที่ไปเข้าค่ายหน้าร้อนกับเพื่อนๆแล้วก็วอลแคนถูกเอาไปใส่แกงกะหรี่ซึ่งณเหตุการณ์นั้นนะครับสำหรับกัชก็คือวอลแคนเนี่ยเขาได้จากโลกนี้ไปแล้วนะครับนี่กูต้องพูดข้อมูลนี้จริงๆใช่ไหมเนี่ยนะครับคือมันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับผมที่อยู่ในมือของกัชตอนนั้นจะเป็นรุ่นสามนะครับแล้วทีนี้เนี่ยระหว่างที่กัชกำลังจะตื้อคิโยมาโระตามสไตล์นะว่าอยากจะไปเข้าค่ายกับคิโยมาโระด้วยคิโยมาโระไม่ให้ไปครับผมแล้วทีนี้เนี่ยจังหวะที่กัชกำลังตามคิโยมาโระไปก็ไปติดต้นไม้แห่งหนึ่งครับแล้วคิโยมาโระก็อาศัยจังหวะนั้นหนีไปเข้าค่ายกับเพื่อนๆเลยแล้วจังหวะที่กัชตกต้นไม้มานั้นนะมันก็ทำให้วอลแคนเสียหายไปด้วยนะครับซึ่งรุ่นสามก็น่าจะไม่ไหวแล้วใช่ไหมนี่นอกจากนั้นแล้วนะครับผมรุ่นสามนี้ยังโดนนาโอมิจังเอาไปซ้อมด้วยนะครับนาโอมิจังยังมีบทในของ movie นี้ด้วยนะคือจับตัวกัชเอาไว้แล้วก็ทรมานวอลแคนรุ่นสามซึ่งตัดมาที่เหตุการณ์ของคิโยมาโระที่ว่าเขากำลังตามเพื่อนๆไปเพื่อจะเข้าค่ายอยู่ๆมีหุ่นยนต์อะไรไม่รู้ครับผมมาพาตัวเขาไปครับซึ่งคิโยมาโระก็จะถูกพาตัวไปยังมิติส่วนตัวของดร เอ็ม ทู ซึ่งอันนั้นนะครับเขามาจากโลกปีศาจในอนาคตด้วยสิ่งที่เรียกว่า Time Gate นะครับ Time Gate นั้นก็คือจะมีมวลพลังงานให้ส่งมาที่จุดนี้แล้วทีนี้ก็เอาตัวคิโยมาโระมาจนได้แล้วหลังจากนั้นนะครับต้องมีการรวบรวมพลังงานเพื่อที่จะพาคิโยมาโระเนี่ยกลับสู่โลกปีศาจในอนาคตนะแล้วคิโยมาโระที่เห็นว่าเอ๊ะนี่มันตะลุงนี่ใครกันว่าแล้วตะลุงอย่างดร เอ็ม ทู เนี่ยก็มีการเล่าเรื่องราวให้กับคิโยมาโระฟังนะครับว่าฉันเป็นนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะนะ blah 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 แล้วไอหุ่นของฉันที่แกเห็นอยู่เนี่ยมันก็เป็นข้อมูลที่ฉันได้มาจากตัวแกในอนาคตยังไงล่ะทาคามิเนะคิโยมาโระเอ๋ยแต่ทาคามิเนะคิโยมาโระในโลกอนาคตเนี่ยฉันไม่รู้จะหาทางเอามันมาเป็นพวกพ้องของฉันยังไงฉันก็เลยอยากจะให้นายเนี่ยมาเป็น partner ของฉันสักหน่อยนะซึ่งดร เอ็ม ทู เขาก็พยายามที่จะเกลี้ยกล่อมคิโยมาโระให้ยอมมาเป็นแบบ partner ของเขาเนาะเป็นคู่หูกันซึ่งคิโยมาโระก็ไม่เอาครับผมสถานที่ที่กูจะไปตอนนี้คือไปเข้าค่ายกับเพื่อนๆ you know แล้วทีนี้นะครับฝั่งของกัชก็จะเข้าสู่การเจอกับตัวละครหลักอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในของ movie นี้นั่นก็คือ Vulcan สามร้อย รุ่นสี่นะครับผมซึ่งที่จริงแล้วเนี่ย Vulcan สามร้อย ตัวนี้นะครับเป็นหุ่นยนต์ robot เลยนะครับแล้วทีนี้เนี่ยมันเป็นหนึ่งในหลายร้อยของหุ่นยนต์เมกาวอลแคนที่ดร เอ็ม ทู เขาได้สร้างมาอยู่แล้วนะครับแล้วทีนี้ไอตัวที่ส่งมาเจอกับกัชเนี่ยชื่อว่า Dead สิบแปด ครับผมซึ่ง Dead สิบแปด ก็ประมาณหมายเลขสิบแปดใช่ไหมเออซึ่งมาเจอกับกัชโดยที่มีคำสั่งฝังอยู่นะครับว่าห้ามให้กัชเข้าไปใกล้คิโยมาโระเป็นอันขาดเป็นแผนเผื่อไว้ว่าเผื่อ Time Gate มันปรากฏขึ้นมาปุ๊บเนี่ยตัวของ Dead สิบแปด เนี่ยมันต้องรั้งกัชเอาไว้ไม่ให้กัชไปขวางเด็ดขาดว่าไอ้ดร เอ็ม ทู เนี่ยเขาจะพาคิโยมาโระไปโลกปีศาจในอนาคตนะซึ่งการพานพบกันนะครับก็ต้องบอกว่ากัชสามารถสนิทสนมกับเมกาวอลแคนตัวนี้ได้เป็นอย่างดีครับผมสนิทกันในแง่ที่ว่าตอนแรกเนี่ยมาช่วยก่อนนะครับที่บอกเมื่อกี้ว่าไอตัววอลแคนรุ่นสามเนี่ยมันถูกนาโอมิจังเล่นซะเละเลยใช่ไหมแล้วทีนี้เนี่ยตัวของวอลแคนที่มาช่วยกัชเอาไว้ก็ได้เป็นเพื่อนกันซึ่งในระหว่างที่เป็นเพื่อนกันนะครับเราจะเห็นฝั่งโปรแกรมเนาะของ Dead สิบแปด ตัวนี้หรือก็คือไอเมกาวอลแคนรุ่นที่สี่มันจะมีคำพูดขึ้นมาเป็นระบบคอมพิวเตอร์ครับขอบคุณนะขอบคุณนะเรา อยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะเป็นคำพูดแบบสไตล์ขาดขาดแบบโปรแกรมไม่สมบูรณ์อะไรแบบนี้แล้วกัชกับรุ่นสี่ก็เล่นกันไปเล่นกันไปเล่นกันไปแล้วอยู่ๆนะครับก็มีม้าเหล็กทีโอแล้วก็แคนโจเม่สามคนนี้เข้ามาร่วมวงกับกัชด้วยก็เล่นกับรุ่นสี่ไปนะครับซึ่งในเชิงของเนื้อเรื่อง movie อันเนี้ยเข้าใจได้ง่ายๆแล้วว่าเขาต้องการที่จะทำให้เราผูกพันกับไอตัววอลแคนสามร้อยรุ่นสี่นี้ครับผมคือแบบว่าเล่นกันแล้วทั้งทีโอแคนโจเม่ม้าเหล็กเขาก็ไม่รู้สึกเลยนะว่าไอตัวเนี้ยมันจะมีพิษมีภัยอะไรซึ่งอย่างที่บอกว่ามันก็แค่รับคำสั่งมาจากดร เอ็ม ทู ให้มาขัดขวางกัชไม่ให้ไปเจอกับคิโยมาโระได้อย่างเดียวเลยนะซึ่งโดยคำสั่งนี้ก็ถือว่ายึดมั่นได้ค่อนข้างดีนะครับกำลังเล่นกันไปเล่นกันมาอยู่ดีปุ๊บเนี่ยไอมิติที่มี Time Gate อยู่ด้านในของดร เอ็ม ทู ก็ปรากฏขึ้นมาเป็นเมฆดำเหนือเมืองโมจิโนกิแห่งนั้นนะครับแล้วทีนี้เนี่ยกัชสังหรณ์ใจอะไรก็ไม่รู้นะเขาอยากจะให้รุ่นสี่พาไปที่นั่นหน่อยซิซึ่งคาดว่าน่าจะพาไปได้แล้วกลายเป็นว่ารุ่นสี่อะครับตอนแรกนะเขาจะไม่พาไปเพราะอย่าลืมคำสั่งของดร เอ็ม ทู เขาไม่ให้กัชเข้าไปยังสถานที่แห่งนั้นคือแบบทำให้กัชอยู่ห่างจากจุดของดร เอ็ม ทู ไกลเท่าไหร่ยิ่งดีเลยซึ่งตอนแรกไม่พาไปครับผมแล้วอยู่ๆกัชแม่งง้อไปอีท่าไหนไม่รู้นะก็ยอมที่จะพาไปจนได้ครับแล้วพอรุ่นสี่พาไปยัง Time Gate ของดร เอ็ม ทู ปุ๊บนะครับในมิติแห่งนั้นเนี่ยตอนแรกกัชที่มาถึงปุ๊บคิโยมาโระก็โล่งใจแล้วว่ากัชมาหากูจนได้สินะเนี่ยแล้วทีนี้นะครับคิโยมาโระเองก็จะมีแบบว่าโผล่ไปหน้าสกรีนที่จะคุยกับกัชว่ากัชฉันอยู่นี่มาช่วยฉันเร็วซึ่งต่อให้เป็น movie สองนะครับกัชก็คือกัชนะครับบอกว่าเนี่ยฉันเชื่อนายไม่ได้หรอกนายมันคือไอ้เจ้าคิโยมาโระตัวปลอมคิโยมาโระตัวจริงน่ะเขาไปเข้าค่ายยูเฟยนะซึ่งโชคดีว่าตอนนั้นเนี่ยคิโยมาโระเขามีหนังสืออยู่ในมือพอดีครับผมเขาก็เลยจะร่ายมนต์ให้กัชยิงโจมตีด้วยซาเกลการโจมตีก็ทำให้คิโยมาโระสามารถหลุดจากจุดคุมขังของดร เอ็ม ทู นั้นมาได้แล้วทีนี้กัชก็ได้เจอกับคิโยมาโระอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับงงมากว่าเอ้ยเอาพวกม้าเหล็กทีโอแคนโจเม่มาได้อย่างไรกันนี้อ่าแต่ว่าตอนนี้ก็คือต้องต่อสู้กับศัตรูกันก่อนแล้วนะซึ่งศัตรูตอนนั้นที่จะมาเผชิญหน้ากับพวกกัชนะครับนั่นก็คือศัตรูที่เป็นหุ่นเมกาวอลแคนทั้งหลายครับการที่ศัตรูเป็นหุ่นเมกาวอลแคนตรงนี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะว่ากัชเขาค่อนข้างซีเรียสแล้วก็จริงจังกับเรื่องนี้ครับเขาบอกกับคิโยมาโระว่าเดี๋ยวก่อนคิโยมาโระตอนนี้ศัตรูที่อยู่ต่อหน้าเราคือวอลแคนสามร้อยไม่ใช่เหรอฉันน่ะสู้กับวอลแคนสามร้อยไม่ได้หรอกนะแล้วคิโยมาโระก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนกัชอันเนี้ยมันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตอะไรเลยนะมันเป็นแค่หุ่นยนต์ที่มันจะมาเล่นงานเราถ้าเกิดว่าเราไม่เล่นงานมันพวกเราสิจะแย่ซึ่งกัชเนี่ยก็พยายามใช้วิธีในการที่จะวิ่งไปขัดขาของเมกาวอลแคนเอาไว้พยายามเตือนสติว่าพวกนายเนี่ยก็หน้าตาเหมือนรุ่นที่สี่กันหมดเลยไม่ใช่เหรอพวกเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรือไงทำไมต้องมาต่อสู้กันด้วยซึ่งนอกจากกัชที่เข้าไปนะครับม้าเหล็กทีโอแคนโจเม่ที่เขาก็ผูกพันกับตัวเมกาวอลแคนเดดเอทีนตัวเมื่อกี้ก็พยายามที่จะมาหยุดด้วยซึ่งอันเนี้ยความรู้สึกของพวกกัชส่งไปถึงเมกาวอลแคนทั้งหลายนะครับเมกาวอลแคนเนี่ยเนื่องจากว่ามันสร้างขึ้นมาด้วยโปรแกรมเดียวกันกับที่ดร เอ็ม ทู เขาได้มาแล้วก็สร้างเป็นหุ่นยนต์รูปแบบนี้ใช่ไหมพวกมันก็เหมือนจะมีโปรแกรมที่เชื่อมโยงกันนะครับพอแบบกัสสามารถที่จะส่งความรู้สึกของตัวเองว่าพวกเราคือเพื่อนกันนะวอลแคนทั้งหลายพวกนายหยุดการโจมตีเดี๋ยวนี้เลยอ่ะซึ่งตอนนั้นก็ทำให้เมกาวอลแคนทั้งหมดหยุดการเคลื่อนไหวไปจนได้นะครับตรงนี้ดร เอ็ม ทู ก็คิดในใจว่าอืมถ้าอย่างนี้ละก็คงต้องใช้แผน B และไม่งั้นเดี๋ยวไอ้ time gate มันปิดลงปุ๊บเดี๋ยวมันต้องต้องเสียเวลามากเกินไปกว่านี้ที่จะกลับไปยังโลกปีศาจในอนาคตได้นะดร เอ็ม ทู เขาก็เลยใช้วิธีการในการที่จะรวบรวมเมกาวอลแคนทั้งหลายสร้างขึ้นเป็นหุ่นยนต์โคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่ครับผมซึ่งอันนี้เป็นหุ่นยนต์ที่พัฒนาขึ้นมาภายใต้โปรเจกต์ของดร เอ็ม ทู ที่มีชื่อว่า Death Mechanic นะครับอันเนี้ยมันก็เป็นหุ่นที่มีขนาดใหญ่โตมากๆแล้วถ้าเกิดว่าต่อสู้กันตอนนี้ไม่มีทางเอาชนะได้เลยซึ่งโชคดีว่าเมงูมิคุณซันบีมแล้วก็ฟอร์โกเร่เนาะทั้งสามคนนี้มา support พอดีก็เลยพอจะรอดจากการโจมตีของหุ่นยักษ์นั้นไปได้นะโดยตอนที่ไอหุ่นยักษ์มันกำลังจะโจมตีอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีการใช้มนต์ป้องกันเป็นหลักเพราะอย่าลืมว่ากัชเขาก็ยังยึดมั่นคำเดิมว่าไม่ให้คิโยมาโระใช้อะไรในการโจมตีวอลแคนเด็ดขาดเพราะวอลแคนคือเพื่อนของเราคิโยมาโระก็เลยดุกัชไปนะครับว่าฉันน่ะไม่เข้าใจนายเลยจริงๆว่าทำไมนายถึงไม่ยอมโจมตีเพื่อปกป้องเพื่อนพ้องอย่างพวกเราแล้วไปมัวใส่ใจอะไรกับไอ้ของเล่นที่เป็นหน้าตาเมกาวอลแคนแบบนี้ฮะซึ่งพอดุไปอย่างนี้ปุ๊บกัชก็สวนเลยว่าทำไมคิโยมาโระถึงพูดอย่างนี้วอลแคนสามร้อยเป็นเพื่อนคนแรกที่คิโยมาโระน่ะให้ฉันมาไม่ใช่หรือไงฉันดีใจมากเลยนะที่นายให้เพื่อนกับฉันและฉันก็ไม่ต้องอยู่เหงาโดดเดี่ยวอีกต่อไปแม้ว่าคิโยมาโระจะไปโรงเรียนฉันก็ยังมีวอลแคนที่คอยอยู่เป็นเพื่อนของฉันยังไงล่ะวอลแคนยังไงก็เป็นเพื่อนคนสำคัญของฉันนะรู้ไหมซึ่งพอคิโยมาโระได้ยินปุ๊บตัวของเขาก็สำนึกขึ้นมาได้เลยนะครับว่าโอ้โหนี่กัชแบบจริงจังกับวอลแคนสามร้อยหุ่นยนต์ที่ทำจากกล่องกระดาษเสียบตะเกียบไม้ไม่น่าเชื่อเลยว่ากัชจะอินได้ขนาดนี้แล้วทีนี้เนี่ยคิโยมาโระก็จะนึกย้อนไปถึงเรื่องที่ว่ากัชเป็นคนที่สอนความสำคัญของการมีเพื่อนให้กับคิโยมาโระไม่ใช่เหรอไม่ว่าจะเป็นเพื่อนอย่างคุณเมงูมิคุณซันบีมฟอร์โกเร่หรือกระทั่งเพื่อนที่เราจะไปเข้าค่ายกับเขาเนี่ยมันก็เป็นเพื่อนสำคัญที่ถ้าไม่มีกัชฉันก็ไม่มีเพื่อนพวกนี้เด็ดขาดแล้วฉันกลับให้ได้แค่เพื่อนที่เป็นกล่องกระดาษกับนายหรือเนี่ยคิโยมาโระก็รู้สึกผิดขึ้นมาทันทีนะครับแต่อย่างไรก็ตามตอนนี้สถานการณ์มันอันตรายจริงๆถ้าเกิดว่าไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งพวกเราก็ต้องถูกบี้ไปกันจนหมดแน่นอนซึ่งอันนี้ต้องมา remark ไว้ให้เลยนะว่าดร เอ็ม ทู ถ้ามันจะเอาจริงเนี่ยมันเล่นงานทุกคนแน่นอนแต่มีเพียงคนเดียวที่มันจะละเว้นเอาไว้ก็คือคิโยมาโระที่มันต้องการเอาไปเป็น partner ของมันนั่นแหละครับแล้วคิโยมาโระเองเนี่ยระหว่างที่คุยกับดร เอ็ม ทู เขาจำได้ว่ามันน่าจะมีเตาพลังงานอันหนึ่งที่น่าจะมีส่วนในการที่จะควบคุมไอ้หุ่นยนต์เมกาวอลแคนยักษ์นี้นะครับเขาก็เลยบอกว่ากัชฉันขอร้องล่ะเชื่อใจฉันนะฉันจะช่วยเพื่อนนายเองและฉันมีวิธีของฉันแล้วทีนี้คิโยมาโระก็ขอให้ทุกคนนะ support กันนะครับเพื่อที่จะไปโจมตีในจุดเตาพลังงานของเมกาวอลแคนนี้ซึ่งสุดท้ายนะครับผมสามารถทำได้นะซึ่งพอทำได้โจมตีเสร็จตุ้มเข้าให้เตาพลังงานของเมกาวอลแคนตัวนี้เสียหายหุ่นวอลแคนมันก็ล่มสลายลงมานะครับพร้อมกับรุ่นสี่ปลอดภัยแล้วนั่นเองครับผมแต่ตอนนี้จะดีใจมันก็คงจะเร็วเกินไปใช่ไหม ตรงนี้ใช้คำว่าเป็นความพ่ายแพ้ของดร เอ็ม ทู ได้แล้วนะ แต่ทีนี้นะครับมันมีปัญหาตรงที่ว่าเตาพลังงานที่โจมตีไปเมื่อกี้มันทำให้ส่วนของเมกาวอลแคนทั้งหลายสลายไปก็จริงเนาะแต่ว่ายังพอมีส่วนของพลังงานที่หลงเหลืออยู่แล้วพลังงานตรงนั้นนะครับมันเกิดคลุ้มคลั่งขึ้นมาแล้วไอ้ความคลุ้มคลั่งของพลังงานเนี้ยตอนนี้ทุกคนอยู่ในมิติของไอ้ Time Gate ที่กำลังอยู่เหนือเมืองโมจิโนกินะครับแล้วพลังงานตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันทะลักออกไปด้านนอกเมืองโมจิโนกิอันตรายแน่นอนซึ่งความเสียหายที่จะเกิดเป็นวงกว้างแบบนี้นะครับก็ต้องทำยังไงก็ได้เพื่อที่จะหยุดมันเนาะดร เอ็ม ทู ตอนนี้เขาก็ไม่รู้วิธีการแล้วว่าจะทำอย่างไรฉันคิดมาตลอดนะว่าฉันเป็นอัจฉริยะของโลกปีศาจแต่ปัญหาแบบนี้ฉันกลับแก้ไม่ได้หรือนี่คิโยมาโระเองก็พยายามพูดคุยกับดร เอ็ม ทู นะครับว่าฉันอ่ะจะไม่ยอมแพ้หรอกนะจะต้องหาวิธีการที่จะหยุดสิ่งนี้ให้ได้เลยซึ่งพอดร เอ็ม ทู เห็นคิโยมาโระเนาะอย่างน้อยอ่ะเขาก็รู้สึกปลาบปลื้มนะว่าคนที่เขาจะเลือกต้องการให้เป็นคู่หูเขากลับมีความเชื่อมั่นในการที่จะหยุดการคลุ้มคลั่งของ Time Gate ตรงนี้ให้สำเร็จนะครับดร เอ็ม ทู ก็ค่อยๆตั้งสติแล้วก็โอเคตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าพอจะมีวิธีการคือเอาพลังของพวกนายทั้งสี่คนที่เป็นสี่ธาตุเนี่ยมาผสานกันโจมตีเข้าไปที่เตาพลังงานนั้นถ้าเกิดว่าสามารถโจมตีเข้าไปได้แล้วก็จะทำให้เตาพลังงานหยุดการเคลื่อนไหวตรงนี้เมืองที่อยู่ภายนอกนี้ก็จะปลอดภัยนะแล้วทีนี้นะครับธาตุทั้งสี่เนาะตอนนั้นก็มีการอธิบายผ่านมูฟวี่นี้นะครับว่ากัชเป็นธาตุสายฟ้ามาเล็กเป็นธาตุไฟกันโจเม่เป็นธาตุเปลี่ยนแปลงและทีโอเป็นธาตุปกป้องนะครับซึ่งสี่ธาตุนี้ยิงพลังงานเข้าไปผสานกับไอตัวเตาพลังงานเนาะซึ่งจังหวะนี้แหละครับเป็นจังหวะที่คุณซันบีมก็ใช้ ดี โอ เอ็ม ชูรุกใช้พลังไฟสาดเข้าไปที่เตาพลังงานเสร็จปุ๊บตามด้วยคุณเมงุมิใช้กิก้าราเซลชิวโอบหุ้มเตาพลังงานนั้นเอาไว้ทำให้พลังที่เอ่อล้นออกมาจากเตาพลังงานค่อยๆหยุดลงทีละนิดและตามด้วยแคนโจเม่กับฟอร์โกเร่ที่ก็ใช้มนต์โปลุกในการที่จะปลอมตัวเพื่อยิงพลังงานที่มีการเปลี่ยนแปลงจากร่างกายของแคนโจเม่ใส่เตาพลังงานนั้นซึ่งตัวเนี้ยพอจะทำให้เตาพลังงานพลังลดลงเรื่อยๆแล้วและผู้ที่จะเป็นคนปิดเกมเป็นใครไปไม่ได้นอกจากกัชเบลกับคิโยมาโร่นั่นเองครับผมดร เอ็ม ทู ก็สั่งยิงเลยบาโอซาเกลกาโลดตุ้มเขาให้ซึ่งตรงนี้นะครับสามารถที่จะทำให้พลังงานมันหยุดไปได้แค่ชั่วครู่เท่านั้นครับผมซึ่งการหยุดพลังงานตรงนี้ต่อให้ทำอะไรหลังจากนี้ไปเนี่ยก็คงไม่มีวิธีการที่จะหยุดมันได้แล้วแล้วทีนี้นะครับเพื่อนรักของกัชที่เพิ่งช่วยรอดออกมาจากเมื่อกี้เลยนะคือวาลแคนรุ่นที่สี่ครับผมรุ่นสี่เนี่ยเขาเอาตัวเองเข้าไปปักกับเตาพลังงานซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดว่าใช้บาโอซาเกลกายิงเข้าไปที่ตัวของรุ่นสี่ปุ๊บเนี่ยรุ่นสี่ก็จะแตกสลายไปพร้อมกับเตาพลังงานนั้นนะครับตัวดร เอ็ม ทู ก็มั่นใจว่าถ้าทำแบบนี้หยุดได้แน่นอนเตาพลังงานจะไม่ส่งผลร้ายต่อโลกภายนอกเด็ดขาดแล้วทุกคนคิดว่าตอนนี้กัชจะทำยังไงครับกัชเนี่ยตั้งแต่แรกแล้วเขาก็ไม่คิดจะสู้กับวอลแคนมาตลอดใช่ไหมแล้วเขาเนี่ยให้ใช้บาโอซาเกลกาทำลายรุ่นสี่ด้วยตัวเองอ่ะเออมันก็เป็นอะไรที่แบบลำบากใจกัชมากๆแต่ว่ากัชเองก็กำลังสับสนอยู่ขณะที่สับสนก็มีเสียงที่ผ่านออกมาจากรุ่นสี่นะครับรุ่นสี่บอกกับกัชว่าเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป ขอบคุณมิตรภาพนะกัชซึ่งตัวเนี้ยมันจะมีการเฉลยว่าเป็นความรู้สึกของคิโยมาโระที่ได้สร้างวอลแคนให้กับกัชเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพ ซึ่งอันนี้มันเป็นเหตุการณ์ของโลกอนาคตเนาะคิโยมาโระเนี่ยเขาจะมีการพูดสื่อสารในบางจุดด้วยของ movie นี้ว่าเขาอะต่อให้วันหนึ่งต้องจากกับกัชกัชจะเป็นเพื่อนคนสำคัญที่สุดของเขาเสมอ ซึ่งตัวเนี้ยคาดเดาได้ว่าไอ้ดร เอ็ม ทู ที่มันได้ข้อมูลของเมกาวอลแคนมาเป็นเมกาวอลแคนที่คิโยมาโระในอนาคตเนี่ยสร้างให้กับตัวกัชในอนาคตเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพ ตัวของวอลแคนที่มาเป็นต้นแบบให้กับพวกเมกาวอลแคนทั้งหลายของดร เอ็ม ทู เนี่ยมันก็เลยดูจะมีกลไกของความเป็นมิตรภาพ แล้วก็ผูกพันกับกัชอย่างประหลาดด้วยจุดนี้เนี่ยแหละครับ ซึ่งใดๆก็ตามแล้วนะครับเมกาวอลแคนที่เป็นรุ่นสี่ตัวเนี้ยเขาสื่อสารกับกัชว่าไม่เป็นไรยังไงพวกเราก็ไม่ลืมกัน เราเป็นเพื่อนกันตลอดไปนะ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นจุดที่กัชก็บอกกับคิโยมาโระว่าคงถึงเวลาแล้วแหละต้องโจมตีเท่านั้นนะคิโยมาโระแล้วพอรับความรู้สึกมาปุ๊บตอนนั้นพลังใจไม่พอเนาะตัวคุณเมงุมิกับทีโอก็จะใช้ไซโฟจิโอใส่คิโยมาโระเพื่อเพิ่มพลังใจให้อีกจังหวะหนึ่งนะครับและหลังจากนั้นก็บาโอซาเกก้ายิงตูมเข้าให้ซึ่งพอตูมเข้าให้ตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ Time Gate ก็ถือว่าหยุดพลังงานทั้งหมดลงแล้วก็ค่อยๆสลายหายไปจากเหนือน่านเมืองของโมจิโนกินะครับดร เอ็ม ทู ก็กลับไปยังโลกปีศาจในอนาคตหลังจากนั้นเป็นอะไรต่อไปก็คงไม่มีใครรู้เนาะและก็กลับมาที่เพื่อนๆทุกคนนี่แหละครับคุณซันบีมคุณเมงุมิฟอร์โกเร่แคนโจเม่ก็กลับมากันหมดนะครับพร้อมๆกับปีศาจคู่หูของเขาแล้วทีนี้กัชก็จะมีการถามทิ้งท้ายกับคิโยมาโระว่าคิโยมาโระวันหนึ่งอ่ะเราจะได้เจอกับรุ่นที่สี่อีกหรือเปล่านะวงเล็บว่าเมื่อกี้การโจมตีมันก็ทำให้รุ่นที่สี่แหลกเป็นผงไปแล้วนั่นเองนะแล้วคิโยมาโระก็หันมาหากัชแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรนะกัชฉันจะสร้างตัวใหม่ที่สุดเท่ให้กับนายเองเป็นวอลแคนที่เท่ที่สุดแบบไม่เคยมีมาเชื่อฉันเพราะฉันคืออัจฉริยะคิโยมาโระยังไงล่ะแล้วกัชก็หันมายิ้มให้กับคิโยมาโระด้วยความเชื่อมั่นว่าเดี๋ยวฉันก็จะได้วอลแคนตัวใหม่จากนายสินะคิโยมาโระแล้วก็เป็นอันจบ movie สองของกัชเดลไปด้วยประการฉะนี้ครับผมเป็นอย่างไรบ้างครับผมเนื้อเรื่องเท่าที่ผมเล่าให้ฟังไปนะครับก็ถือว่ามีประเด็นหลายจุดนะครับที่ผมรู้สึกว่าเออมันแหวกแนวดีในแง่ที่ว่าพอขึ้นชื่อว่า movie จะให้มาต่อสู้กับปีศาจตัวเป้งๆอย่างเดียวอะไรเงี้ยมันก็คงจะไม่เหมาะใช่ไหมควรจะมีอะไรใหม่ๆซึ่งตัวตนของดร เอ็ม ทู ถือว่ามีความใหม่มากครับผมคืออย่างของภาคหนึ่งเนี่ยเล่นกับการที่ว่ามีปีศาจร้อยตนแล้วก็ไอตัวที่หนึ่งร้อยหนึ่งมันมาแล้วทีนี้เนี่ยพอเป็น movie สองจะเล่นมุกเดิมเหรอปีศาจที่อยู่ที่โลกปีศาจธรรมดามาปุ๊บก็จะเป็นปีศาจตัวที่หนึ่งร้อยสองอย่างเงี้ยเหรอก็ไม่ได้ใช่ไหมเออมันจะดูแบบว่าจำเจไปหน่อยนะครับเล่นเอาปีศาจจากโลกอนาคตที่เป็นนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องกันมาเลยครับผมเออโคตรแหวกนะครับแล้วก็มี story ที่แบบขยี้ความเป็นวอลแคนสามร้อยได้โคตรดีเลยนะคือผมสารภาพตามตรงนะครับว่าตอนที่ดูกัชจะยิงบาโอซาเกลกาครั้งสุดท้ายใส่เมกาวอลแคนนั้นนะครับผมน้ำตาแตกจริงๆครับผมอันนี้สารภาพเลยตอนที่ดู movie หนึ่งผมยังมีความรู้สึกเลยว่าเออมันก็แบบมันดีแล้วก็มีความซึ้งในแบบของมันแต่ว่า ก็ไม่น้ำตาแตกเท่ามูฟวี่สองซะอย่างนั้นเลยนะครับเออท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับผมรับรู้เนื้อเรื่องกันไปแล้วนึกภาพตามออกอะไรยังไงไหมหรือใครเคยดูมานะครับมีประเด็นตรงไหนอยากพูดคุยอยากคอมเมนต์อยากเสริมกันก็จัดกันเข้ามาได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ